ทำไมถึงออกมาดิ้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาพูดเรื่องคดี พูดก็อะไรครับ พูดหนีจากความจริง อ่าหลีกหนีออกจากความจริงครับพี่น้องทำไมถึงไปหลีกหนีออกจากความเป็นจริง ถ้าคุณเป็นตัวโจทก์ตัวความ ถ้าขึ้นไปทุกนัดทุกนัดทำไมคุณไม่พูดความจริง นะ เรื่องเงาะมันมีไหม ทำไมถึงวาดรูป ต้องมโนต้องคิดไปเอง วาดรูป มันต้องไปแบบนั้น มันต้องไปอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือคุณคิดเอาเอง คุณเดอเอง นะครับ มันไม่ได้ถูกต้องเลย และก็ไม่ได้เป็นธรรมอะไรกับเขาเลยนะ คุณก็จะได้ความเป็นธรรม มึงก็จะได้ความเป็นธรรม เขาก็จะได้ความเป็นธรรมเหมือนกัน นะ อืม ถ้าอะไรครับ ถ้าคนไม่มีเงินต่อสู้ล่ะครับ พี่น้อง คุกไปแล้ว ผมพูดได้เลย เสียเวลาหาเงินหาทองอีก โดนใส่ร้ายใส่ความอีก มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าเป็นเหตุแห่งความสงสัย ก็ยกประโยชน์ให้เขาไปใช่ไหมล่ะ อืม นะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่งั้นไม่ อ่า ท่านอดีอธิบดีภาค ไม่เห็นแย้งหรอกหัวหน้าศาลไม่เห็นแย้ง คดีแตงกวาเป็นยังไงล่ะทีนี้ เป็นยังไงล่ะ ขนาดได้ มีคนอยู่บนเรือด้วยกันนั่นน่ะ นะครับ ยังเอาเขาไม่ได้เลย เอาทำไมเอาไม่ได้ล่ะ เห็นไหมล่ะ พี่น้องลองกลับกันที่ที่นี้ อ่ากลับกันที่ที่นี้ นะครับ แต่อันนี้ไม่มีประจักษ์พยานคนไหนว่าเขาเห็นว่าเขาอุ้มเขาอองไป เห็นไหมครับ เอาดันดันสี่ร้อยไลค์ไม่มีใครเห็นเลยนะ แล้วพี่น้องคิดยังไงทีนี้ นะครับ เรื่องโทรศัพท์มึงก็ไม่ออกมาพูดว่าเป็นใคร อ่าเรื่องโทรศัพท์มึงก็ไม่ออกมาพูดว่าเป็นใคร มีแต่บอกว่าโอ้ยเจ้าหน้าที่เขาสอบจนสิ้นข้อสงสัยแล้ว จะมาถามทำไมคะ ฮะ นะครับ ขนาดเรื่องนี้ก็ยังไม่พูดความจริงเลยครับพี่น้อง เออ นะครับ ขนาดเรื่องนี้ยังไม่ไม่พูดความจริงเลย ตอนนี้ก็พยายามในอะไรครับที่จะใส่ร้าย ทางด้านฝ่ายจำเลย พยายามที่จะมีนิ้วพยายามที่จะมีแชมพูพยายามที่จะมี ดี เอ็น เอ พยายามที่จะมีนั่นมีนี่ อ่า นะครับ เพื่อออกมาประโคมข่าว ออกข่าวแบบมั่วๆ ใครเป็นคนออกข่าวก็คือตัวความไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกมาพูดให้สังคมสับสนทีนี้ นะ อ่านะครับ เห็นไหมล่ะออกมาพูดให้สังคมสับสนมึงตายแน่มึงไม่รอดแน่จำเลยที่สองมึงก็ไม่รอดมึงตายแน่เห็นไหมล่ะ นะครับ ออกมาพูดทำไมครับ อันนี้แหละครับว่าละเมิดอำนาจศาล นำข้อความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบความถ้ามีคนร้องเรียนไป อ่านะครับถ้ามึงออกมาพูดแบบนี้นี่นะ สิ่งที่เขาพูดไปนะนี่นะนะมันบิดเบือนจากความเป็นจริงนะ ทำให้ประชาชนนี่นะหลงเชื่อ อ่าแล้วอะไรแล้วไปด่าฝั่งนู้น ทำให้คนเข้าใจผิด เห็นไหมนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นจำเลยแล้วจะไม่ให้ความเป็นธรรมเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา เออขนาดเขาเป็นจำเลยหรือเขาเป็นผู้ต้องหาแล้ว เขายังเบลอหน้าเลย เออไม่งั้นมันไม่มีกฎหมายออกมาหรอก ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่เรื่องดีนะสิ่งที่มึงออกมาพูดแบบนี้ออกมาพูดเพื่ออะไร จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง เออ นะครับจริงหรือเปล่าครับ แล้วมันจะเป็นยังไงครับต่อไปนี้ ถ้าเขารับเรื่องนะครับมีคนไปร้องก็ซวยหมาอะไรทีนี้มึง นะ ถ้าคนอื่นพูดก็ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตัวความทีนี้ ครับนั่นแหละครับเสือกมาทำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์มั่วๆอ่าถ้าเขารับเรื่องว่ามึงเป็นตัวความออกมาพูดแบบนี้มันบิดเบือนจากสำนวนหรือบิดเบือนกับ คำเบิกคำกับคำให้การเนี่ยมึงซวยหมานะกูบอกให้เลยนะ มึงอย่าปากดีนะ นะครับนะที่เขายื่นเรื่องขึ้นถ้าเขายื่นเรื่องขึ้นไป หรือนั่นนี่ขึ้นไปแล้วมึงพบฐานความผิดเนี่ยมึงซวยแล้วทีนี้ นะไม่ว่าจะละเมิดอำนาจศาลหรือนั่นนี่นำข้อความไปเท็จเข้าสู่ระบบเลยมึงซวยนะ รัฐจะเป็นคนแจ้งความเองนะนี่เขาก็จะไปร้องเรียนเหมือนกัน นะ ทำไมคือถึงไปร้องเรียนอ่ะมึงพูดออกมาแบบนี้มันไม่จริงนี่หว่า เออกับคำแถลงการ เออ ของอะไรครับเอ่อของทนายฝ่ายจำเลยก็มาแถลงแต่ทุกนัดทุกนัด แต่ไม่มีเรื่องนิ้วนะ ไม่มี ดี เอ็น เอ นะ เออมึงบอกว่ามึงไปฟังทุกนัดทุกนัดแต่ทำไมทนายฝ่ายจำเลยเขาจะออกมาแถลงแบบนั้น ฮะ นะครับ ทำไมพูดไม่จริงล่ะ โอ้ยตายแล้วอีนี่เป็นลิงหลอกเจ้าแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หลอก เอฟ ซี ตัวเองนี่โอ้ทำคอนเทนต์โอ้จะขายของวินาทีสุดท้ายแล้ว โอ้ยทำไปได้หมดเนาะไม่ละอายใจเลย นะครับ อะไรก็แล้วแต่มันต้องละอายใจตัวเองนะครับนะ นิ้วมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะงงไปหมดแล้วค่ะนะ พูดตอนไหนคะ รถไร้บัตรนี่ โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้แหละครับเวรกรรมมันจะทำงานแล้วนะ อ่าเวรกรรมทำงานแน่นอนครับพี่น้อง นะยิ่งใกล้วันใกล้วันเข้ามาแล้วเนี่ยวันวันที่อะไรเหลือเก้าวันแล้วพรุ่งนี้ก็เหลือแปดวันเหลือเจ็ดวันเนี่ย ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้ว ห่วงอะไรบ้างนี่ห่วงเงินสองแสนที่ไปวางศาลอีกครับพี่น้อง อ่านะครับพยายามอะไรครับตอนนี้ ดิ้นอะไรครับดิ้น สุดท้าย ก่อนจะมีคำประกาศ ประกาศ หรือคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพยายามนะครับที่จะมาพูดปลุกปั่น ปลุกระดม เอฟ ซี ของตัวเอง ว่าฝ่ายนั้นเขาทำแบบนี้มีที่พฤติกรรมแบบนั้นเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมว่าฝ่ายโจทก์มีพฤติกรรมแบบนั้นทำแบบนี้ใช้นิ้วเออนะไม่ได้ใช้อวัยวะเพศ ล่วงละเมิดทางเพศแต่ใช้นิ้วก็สำเร็จความใคร่ได้เห็นไหม นะ โอ้ยตายแล้วทำให้เขาเสียหายไปอีกแต่มันไม่มีในสำนวนไม่มีร่องรอยในการถูกละเมิดล่วงละเมิดทางเพศ มึงเป็นตัวความยังไงวะ หืม มึงรับรู้อะไรหรือเปล่านี่หรือมึงแกล้งโง่บอกหรือยังไง หรือพยายามบอกมาพูดนี่ที่จะใส่ร้ายใส่ความเขานี่มันไม่ใช่มั้งนี่ มันไม่ถูกมั้งนะ เออมันไม่ถูกต้องนะแบบนี้นะต้องแยกแยะนะครับนะ เออมึงอย่าไปท้าทายเขานะถ้าเขาไปร้องจริงๆเนี่ยมึงซวยนะโดนอีกนะมึงนะ หนักเลยนะนี่ นะ คนอื่นพูดก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้มันตัวความไง อืม อันนี้มึงตัวความไงคนอื่นพูดกูก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่อันนี้ตัวความบอกมาพูดมันดีกหนีความจริงไงครับ อ่าฮะยิ่งกว่าอีฮุนกาลีอีก ยิ่งกว่าอีฮุนกาลีหีตีอีกทีนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี